วันออกไปทำงานค่ะ ก็เอา Smart Watch มาใส่ แล้วก็เลยมีอะไรดีๆมาแชร์ทุกคนฟังค่ะ รู้ไหมคะทำไมว่า Smart Watch อย่างที่เราเห็นกันในท้องตลาดทุกวันนี้ถึงดังเป็นพลุแตกทั่วโลกแล้วก็มีการเติบโตขึ้นอยู่เรื่อยๆเลยจริงๆแล้วเนี่ยเพราะว่ามีสิ่งนี้ค่ะ เห็นดีไซน์สวยๆใส่ง่ายๆ แล้วก็มีฟังก์ชันที่น่าสนใจมากๆเลยเหมือนถูกออกแบบมาเพื่อเราแบบนี้จริงๆแล้วมีวิธีการทำการกันยังไงให้สร้างสินค้าได้ออกมาตอบโจทย์เราได้มากขนาดนี้นะคะไม่ใช่การนั่งทางในหรือว่าการคิดเดาเอาเองนะคะ แต่จริงๆแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือการทำ User Research ค่ะก็คือการทำ Insight ค่ะ การหาข้อมูลเชิงลึกของผู้ใช้นะคะ เพื่อดูเป้าหมายในการใช้งานค่ะ รวมไปถึงความรู้สึกปัญหาภายในใจของผู้ใช้ แล้วเราก็จะเอาข้อมูลตรงนี้แหละค่ะ มาออกแบบและสร้างสิ่งที่ตอบโจทย์กับพวกเขาค่ะ User Research เนี่ยก็มี สี่ สิ่งที่น่าสนใจและคิดว่าเป็นอะไรที่สำคัญและอยากจะมาแชร์ทุกคนฟังค่ะแรกนะคะก็คือการกำหนดเป้าหมายค่ะ เป็นอะไรที่สำคัญมากๆในการทำงานของ User Research เลยค่ะ อย่าง Smart Watch ที่เราเห็นเนี่ยจริงๆแล้วก็เกิดจากการเอาพฤติกรรมการใช้ชีวิตและก็สินค้าเครื่องประดับเนี่ยมารวมกันค่ะที่เขาเนี่ยก็จะเป้าหมายว่าเขาสร้าง Smart Watch สิ่งนี้มาเพื่อใครใครคือผู้ใช้งานรวมไปถึงการหา Insight ของผู้ใช้งาน พฤติกรรมการใช้นาฬิกาของกลุ่มเป้าหมายว่าเขาเจอปัญหาอะไรในการใช้งานหรืออะไรคือสิ่งที่เขาต้องการค่ะสองค่ะคือข้อมูลเชิงปริมาณหรือข้อมูลเชิงตัวเลขค่ะยกตัวอย่างเช่นเราทำ Smart Watch ใช่ไหมคะก็อาจจะมีการทำแบบสอบถามความพึงพอใจระดับ หนึ่งถึงสิบ หรือการใช้คำถามปลายปิดค่ะเพื่อจะเอามาวัดผลให้ออกมาเป็นตัวเลขเป็นเปอร์เซ็นต์แบบนี้ค่ะที่สามนะคะก็คือข้อมูลเชิงคุณภาพค่ะก็เป็นข้อมูลเหมือนกันแต่เป็นข้อมูลในลักษณะของความนึกคิดหรือพฤติกรรมค่ะอย่างเช่น Smart Watch เนี่ยก็จะมีการสัมภาษณ์เชิงลึกเขาเรียกว่า in deep interview ค่ะก็คือการที่เราจะถามข้อมูลเชิงลึกว่ากลุ่มคนที่ใส่นาฬิกาเพื่อเป็นเครื่องประดับเนี่ยเขาชอบสายหนังแบบไหนชอบตัวเรือนแบบไหนหรือกลุ่มคนที่ใช้นาฬิกาเพื่อที่สำหรับออกกำลังกายเนี่ยเขาเจอปัญหาอะไรเพราะว่าเขาชอบเก็บสถิติเก็บข้อมูลใช่ไหมหรือว่าจริงๆแล้วเขาไม่ชอบใช้มือถือขณะออกกำลังกายเพราะว่ามันทำให้เขาไม่สะดวกแล้วเราก็จะเก็บข้อมูลตรงนี้แหละค่ะเอาไปพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่อไปค่ะทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมานี้นะคะก็คือสิ่งที่เรียกว่าเครื่องมือในการทำ User Research ค่ะไม่ได้มีแค่สองตัวนี้นะคะไม่ได้มีแค่ interview หรือไม่ได้มีแค่แบบสอบถามอย่างเดียวแต่จริงๆแล้วมีอยู่เยอะมากซึ่งเราก็สามารถเลือกให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์หรือเป้าหมายในการทำ User Research ของเราได้ค่ะค่ะคือเหตุผลว่าทำไม Smart Watch เนี่ยถึงดังเป็นพลุแตกเพราะว่าเขาสามารถสร้างสิ่งที่ตอบโจทย์กับคนได้หลายๆกลุ่มไม่ว่าจะเป็นสายแฟชั่นสายออกกำลังกายสาย gadget และมีผู้ใช้งานมากมายทั่วโลกค่ะเป็นเพราะเขาเข้าใจผู้ใช้งานแล้วก็สามารถแก้ไขและสร้างสิ่งที่ผู้ใช้งานต้องการเราก็จะสามารถเข้าไปอยู่ในใจของผู้ใช้งานได้นั่นเองค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามที่ TikTok Facebook และก็ YouTube ของ UPSKILL UX ถ้ามีใครสงสัยหรือว่าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถถามได้ที่คอมเมนต์เลยค่ะ